สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับยีนในรายการรถแซ่บเว่อร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยีนมาพร้อมกับรถตระกูล SAC นะคะของทาง BMW ค่ะ กับเจ้าตัว BMW X4 xDrive2 0D M Sport ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น G02 ค่ะ มาในเฉดสีแดงสวยๆเลยค่ะ เลขไมล์นะคะวิ่งมาเพียงแค่ 94,000 โลเท่านั้นเองค่ะ เป็นรถปี 2020 นะคะ แต่จดทะเบียนปี 2022 ค่ะ ราคาออกใหม่นะคะจะอยู่ที่ 4 ล้านบาทเลย แต่วันนี้นะคะเราขายราคาสุดพิเศษเพียง 1,899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาดีคุ้มมาก ๆ เลย แล้วคันนี้ประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ ออปชั่นก็จัดเต็ม เดี๋ยวยินพาไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ พร้อมกระจังหน้าซี่ตรงโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟ Adaptive LED ค่ะ คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า กระจกข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยค่ะ ขนาด 19 นิ้วนะคะ ลาย double spoke ค่ะ มาพร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีฟ้าสวยๆ เท่ๆ เลยค่ะ คันนี้นะคะยังมีระบบ Comfort Access นะคะ เพียงแค่พกกุญแจไว้กับตัวนะคะ ก็สามารถเปิดปิดประตูได้อัตโนมัติเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ ภายในของคันนี้นะคะ กว้างขวางมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำแบบสปอร์ตนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีเทาค่ะ พวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ multifunction มาพร้อมกับเกียร์ Paddle Shift ค่ะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะคะ สามารถ memory เบาะได้ 2 ตำแหน่งค่ะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ แบบดิจิตอลนะคะ ขนาด 12.3 นิ้วเลยค่ะ ยังมาพร้อมกับ Heads Up Display นะคะ สะดวกสบายใช้งานง่ายมาก ๆ เลยค่ะ คอนโซลกลางนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ iDrive นะคะ ขนาด 10.25 นิ้วค่ะ สามารถรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และยังมี Navigation ในตัวด้วยค่ะ และคันนี้ยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ เพียงแค่เรากดปุ่มที่พวงมาลัยนะคะ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลย ถัดลงมานะคะก็จะเป็นแอร์นะคะ สามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระได้ซ้ายขวาเลยค่ะ คอนโซลกลางนะคะ ก็มาพร้อมกับจอย iDrive นะคะ สามารถควบคุมผ่านจอยก็ได้ค่ะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดค่ะ มาพร้อมโหมดการขับขี่ด้วยกัน 3 โหมดนะคะ ประกอบไปด้วย Eco Pro Comfort Sport ค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมหลังคากระจก Panorama Roof นะคะ เปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังนะคะนั่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ พื้นที่เหลือเยอะมากๆนะคะ ใครที่สูง 180 องศานะคะ ก็สามารถนั่งได้สบายๆเลยค่ะ แอร์นะคะก็มีแยกด้านหลังมาให้นะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ แล้วก็มีช่อง USB-C มาให้ 2 ตำแหน่งเลยค่ะ เครื่องเสียงของคันนี้นะคะ เป็นเครื่องเสียงของ Harman Kardon ค่ะ คันนี้ถือว่าเป็นรถ SUV Coupe ที่อเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ด้านหลังนะคะสวยมากๆ เนื่องจากรถคันนี้เป็นรถ SUV Coupe นะคะ เขาก็จะมีความ slope ลงมานะคะ เท่มากๆ และก็ยังมาพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะ คันนี้ก็ยังมีกล้องด้านหลังมาให้นะคะ ช่วยการถอยจอดนั่นเองค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังก็มีมาให้ครบเลยนะคะ การเปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ เปิดได้ถึง 4 แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเปิดทางด้านในรถนะคะ เปิดจากกุญแจนะคะ เปิดจากโลโก้สัญลักษณ์ BMW นะคะ และก็ยังเตะ kick sensor ได้อีกด้วยค่ะ ด้านในนะคะเห็นได้ชัดเลยว่าจุของได้เยอะมากๆนะคะ สามารถจุของได้ถึง 525 ลิตรเลย แต่ถ้าลูกค้าต้องการใช้สอยพื้นที่เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะไปแคมปิ้งเข้าไปนอนนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้จากตรงนี้นะคะ พื้นที่ก็จะเพิ่มเป็น 1,430 ลิตรเลย จุของได้เยอะแล้วก็อเนกประสงค์จริงๆเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบค่ะ เครื่อง Twin Power Turbo นะคะ 2,000 ซีซีค่ะ ให้กำลังแรงม้ามาถึง 190 แรงม้าเลยค่ะ แรงบิดสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะคะทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะคันนี้ แล้วยังประหยัดน้ำมันนะคะ ถึง 17.9 กิโลต่อลิตรเลยค่ะ คันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะ ดาวน์ 0%นะคะ ผ่อนเพียง 31,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคาอย่างที่ยินบอกไปนะคะ ราคาเพียง 1,899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วคันนี้นะคะ BSI ยังเหลือ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็warranty 200,000 โล หรือหมดวันที่ 25 เดือน 11 ปี 2025 เลยค่ะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0828560000 หรือ @ADD9999 นะคะ แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.